สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดทุ่งฟ้าบดนะคะอำเภอสันป่าตองนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ เดินชมดูราคาวัวนิดๆหน่อยๆในตลาดนะคะใครที่ใครได้วัวก็เข้ามาดูมาชมได้นะคะ ในตลาดก็ยังมีวัวเยอะแยะมากมายเลยใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจเพจน้อยๆของเราด้วยนะคะ ไปค่ะ พาไปดูราคาวัวในตลาดกันดีกว่า <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดี ตัวนี้นะคะ เป็นวัวของปาจีนะคะ ตั้งอยู่ 43,000 43,000 เนาะสูงประมาณ 135 บวกนะคะ 135 บวก ดูก้น นี่นะคะ 135 บวก ห้องอยู่ 43,000 นะคะ ตัวเมีย หัวโล้นนะคะ หัวโล้น เชื่องนะคะ ลูบได้ ยุบได้เลย นี่ หัวโล้นธรรมชาตินะคะ โล้นธรรมชาติก็ <laughs> หรือว่าทำเขาบ่ฮู้ 43,000 นะคะ 43,000 แล้วก็มีอันนี้เห็นตัวหนึ่ง สายขน ชาโลเล่ ตัวนี้ห้องอยู่ 12,000 นี่เป็นเล่น้อย ตัวเมียเหมือนกัน ห้องอยู่ 12,000 นะคะ 12,000 หน้าหนาวแล้ว ใครอยากได้ เล่ขนยาว ตัวนี้สูงอยู่ที่ประมาณเมตรซาว เมตรซาวบวก น่าจะได้นะคะ วันนี้ปาจีไม่มี2ตัว มีชาโลเล่กับตัวแดงนะคะ สนใจก็โทรติดต่อปาจีได้เลยนะคะ ปลาแขก ปลาแขก ห้องตะฮือเจ้า ห้องอยู่ 28,500 ตัวนี้นะคะ สูงประมาณ 130 บวก กะประมาณ 130 บวก ตัวเมียสีแดงเม็ดมะขามเลย ตัวนี้นะคะ ของปลาแขก ตัวนี้เรา
ตัวนี้มาเจ้งเขาแต่ละคน ชาวอย่างชาว เอ๊ะตัวนี้ห้องตัวอะไรครับ 96 กล้อง
ตัวนี้ห้องอยู่26กึ่ง ตัวนี้ สูงประมาณ130บวก ห้อง26กึ่งนะคะตัวนี้ ตัวเมียเหมือนกันนี่ ยืน ตัวนี้สองตัวนะคะ ตัวนี้ ของปลาคาปลาแขกปลาแขกเดี๋ยวเอาสนใจเอาเบอร์โทรปลาแขกคนไว้ให้นะคะ มีสองตัวน้อยแขก อันนี้ของลุงคำลุงคำห้องตัวไหน ห้องอยู่17,000ตัวเมียห้องอยู่17,000สูงประมาณ125บวกนะคะ125บวกได้อยู่ ลุงคำมีกี่ตัว กูไม่ลูก กูไม่ลูกกะ กูไม่ลูกในห้องตัวไหนอะ ห้องอยู่40,000ปลายนะคะคู่ไม่ลูก พอก่อนลูกเป็นตัว เฮ้ยยา ลูกตัวเมียนะคะนี่ ลูกมันเป็นตัวเมียลูกตัวเมียห้องอยู่คู่แม่ลูกห้องอยู่40,000ปลาย ของลุงคำ ตัวได้แฮมลุงคำ มีตัวเอียนะคะนี่ของลุงคำนะคะเดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรลุงคำทิ้งไว้ให้นะคะสนใจโทรติดต่อลุงคำได้เลย
ห้า
กู้15,000กะ
15,000
อันนี้ของลุงนบนะคะเป็นตัวปู
กูนะ15,000กูนะ
ตัวปู ตัวผู้สองตัวเป็นห้องกู้ คู่15,000กู้นะคะกู้15,000นี่ตัวดำเปิดตัวแดงกับตัวขาวนี่นะคะ เป็นตัวปูสูงประมาณเมตรซาว น่าจะบัดแผวประมาณเมตรซาวนะคะ กู้นี่นะคะห้องอยู่กู้15,000ตัวเมีย
นี่18
ตัวนี้ห้องอยู่18,000ตัวนี้นะคะ18,000ต่อรองได้ตัวนี้สูงประมาณ120บวก120บวกนะคะ ตัวแดงมึงนบ ไม่เรียกอะ
นี่เขานี่
เล่
15กึ่ง
เล่
เล่
<laughs> อันนี้15ครึ่งนะคะ15ครึ่ง อ่ะ เถอะเนื้อ
แดงน้อยเก้าปัน
นี่ห้อง15กึ่งนะคะเป็นตัวเมียเหมือนกัน ตัวนี้สีแดงเข้มตัวนี้ตัวเมียห้องอยู่9,000ตัวนี้ห้องอยู่9,000เป็นตัวแม่เหมือนกันนะคะสีแดงเข้มเลยแดงเป็นมะขามเลย ตัวนี้แม่กับลุงนบ
นั่งไผ่
อันนั้นมาแม่น
ตัวน้อยมา
ฮะ
ตัวน้อยไหมวะ
ตื่นเตื้อ <laughs> รับอยู่จ้ะอ่ะอันนี้ของลุงนบแม่วางนะคะเดี๋ยวน้องจะทิ้งเบอร์โทรลุงนบแม่วางไว้ให้นะคะสนใจก็โทรติดต่อลุงนบแม่วางได้เลยนะคะ อันนี้ ตัวนี้เป็นของ ป้อกำนันนะคะของป้อกำนันซับ อันนี้นี่ห้องตั้งแต่จ้ะ18นี่ห้องอยู่18,000นะคะ ตัวเมีย น้องจะสูงประมาณ120บวกนะคะ120บวก ห้องอยู่18,000นะคะ ตัวเมีย ห้องอยู่18,000อันนี้ของป้อกำนันทรัพย์นะคะ อันนี้กูไม่ลูกกันจ้ะ ตัวนี้เป็นคู่ไม่ลูก ตัวไหนก็ กูนี่กู้ตัวไหน อันนี้แม่มันตัวไหน ตัวพุ้นแหละ อ๋อตัวนี้ตัวไหน ตัวนี้17ตัวนี้ห้องอยู่17,000 17,000ตัวนี้นะคะ น้องสูงประมาณอยู่ที่130 130บวกนะคะ นี่ตัวนี้ห้องอยู่17,000ตัวนี้นะคะ17,000แต่นี่เป็นคู่แม่ลูกตัวนี้กับตัวนี้นะคะ คู่แม่ลูก ลูกตัวเมียเหมือนกัน อันนี้ลูกเปิ้นนี่แม่เปิ้นตัวนี้ เป็นคู่แม่ลูก ลูกตัวเมีย ไหนเนี่ย <laughs> คู่แม่ลูกนี่จะได้บ่หูนะคะนี่ของคู่แม่ลูกนี่ของพ่อกำนันทรัพย์นะคะคู่แม่ลูกลูกตัวแม่นะคะ เดี๋ยวสนใจเดี๋ยวน้องกู้ตัวใด ตัวใดจ้ะ ฮะ 43,000ของยูกู้43,000ลูกตัวเมียนะคะ43,000แม่เปิ้นจะสูงประมาณ130บวกนะคะ130บวก ลูกเปิ้นก็ประมาณเม็ดซาวน่าจะแบบแถวเม็ด10เนี่ยค่ะ โคแม่ลูกของอยู่43,000นะคะ ของพ่อกำนันทรัพย์เดี๋ยวสนใจโทรติดต่อพ่อกำนันทรัพย์นะคะเนาะเอาเบอร์โทรทิ้งไว้ให้เนาะส่วนของไอ้มุ้ย ตัวนี้ห้องเท่าใดค่ะ
ตัวนี้ห้องสาวป่าย
อ๋อ20,000 บาท
ตัวนี้ห้องสาวห้า
ตัวนี้ห้องสู่25นะคะ25 25,000ตัวนี้ 25,000เป็นตัวเมียนะคะตัวนี้จะสูงอยู่ที่ประมาณ130บวกนะคะ130บวก130บวกเลย อะไรกันจ้ะ ตัวนี้อีกหนึ่งตัว ตัวนี้ห้องเท่าใดค่ะ นี่ห้องอยู่25,500นะคะ25กึ่งเป็นตัวแม่เหมือนกัน25กึ่ง นี่น้องถ่ายคนให้ดู นะคะเพิ่นจะสูงประมาณ130นะคะ130ตัวขาวแม่งก็จะ ตัวใดจ้ะ ตัวนี้ห้องอยู่17,500 17,500นะคะตัวนี้17กึ่ง เป็นตัวเมียเหมือนกันนะความสูงน้องจะไล่เรียกกันประมาณ130บวกนะคะ130บวกนี่คู่แม่ลูกอะ คู่แม่ลูกลูกตัวเมียนี่คู่แม่ลูกลูกเป็นตัวเมียนะคะแม่ก็จะสูงประมาณ130 130บวกลูกตัวเมียห้องอยู่40,000ปลาย
ลูกตัวแม่ได้เดือนแปด
ลูกมันได้เดือนปลาย กินนมแล้ว เนี่ยค่ะ จะได้ทำจ้ะ อันแม่งก่อน
43นี่ก็แม่น
อ๋อตัวนี้ห้องอยู่43,000อันนี้อีกหนึ่งคู่แม่ลูก อันนี้ลูกกับลูกตัวแม่เหมือนกัน
ตัวแม่เหมือนกัน
ลูกตัวเมียตัวนี้แม่เป็นสูงประมาณ135บวก ตัวนี้เปิดตั้งแต่ค่ะ
43,000เหมือนกันครับ
ตัวนี้ห้องอยู่43,000เหมือนกันค่ะคู่แม่ลูกเป็นห้องกู้43,000เหมือนกันทั้งสองคู่เลยนะคะ จะแม่เป็นสูงกว่านะคะเป็นแม่โค้งได้เลยประมาณตายเปิดประมาณ150ได้นะคะ150มีแต่อินนะปะ
ลูกงานมาได้ประมาณ2 เดือนแปด
ลูกเป็นได้2 เดือนนะคะ นี่ นี่ของไอ้มุ้ยนะคะเดี๋ยวสนใจเนาะเอาเบอร์โทรไอ้มุ้ยลงไว้ข้างนอก มีตัวอีนะคะ
ครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เป็นกู้ก็เป็นตัว
โอ้ปูนี่ค่ะขายแล้วน้อง
ขายแล้ว อันนี้เป็นรุ่นนี้นะคะรุ่นนี้เป็นห้องอยู่40,000ค่ะกู้40,000รุ่นนี้นะคะห้องอยู่กู้40,000ของไอ้ปุ๊ ของไอ้ปุ๊ หมดเจ้าแต่นอกเจ้าแต่ <laughs> เปิ้นห้องอยู่กู้40,000นะคะหมอปูรุ่นนี้นะคะห้องอยู่40,000ของไอ้ปุ๊ เดี๋ยวน้องจะทิ้งเบอร์โทรไปให้นะคะเจ้าเปิ้นไปอยู่ <laughs> คุณแม่ลูก
ห้อง 40,000เนี่ย
ลูก
ห้องอยู่40,000อ่ะ
อันนี้ของลุงเสาคู่แม่ลูกลูกแรกนะคะห้องอยู่กู้ 40,000
ลูกแรก KF ลูกมาบายมีพร้อมหลอดมีพร้อม
เป็นลูก KF ตัวแม่นะลูกเนาะ
ลูกห้องอยู่40,000
ลูกตัวเมียนะคะลูกตัวเมีย KF เป็นลูกใบมีใบมีหลอดครบนะคะห้องอยู่นะคะกู้40,000เป็นลูกแรกนะคะ แม่ลูกแรก ลูกไปกินนมอยู่
ตัวนั้นห้อง 17,000
<laughs> ตัวไหนตัวนี้อ่ะ
ตัวนี้กะ
อ๋อ
ถึงมากมั่ว มีหรอไม่หรอ ห้อง17,000
ตัวนี้นะคะห้องอยู่17,000ตัวนี้17,000ของลุงเสา ตัวนี้ก็ตัวเมียนะคะตัวนี้อันสูงประมาณ130 125บวกดีกว่า125บวกนะคะตัวนี้ห้องอยู่17,000ของลุงเสาก็เหลือ3ตัวเหลือคู่แม่ลูก1ตัวกับแม่สาวนะคะนี่ลูกเปิ่นแฮ่ สนใจก็โทรติดต่อลุงเสาได้นะคะน้องเอาเบอร์โทรทิ้งไปให้นะคะขอบคุณค่ะ ตัวนี้นะคะหัวโล้น ห้องอยู่เปิดอยู่40,000ปลาย ตัวแน่นๆเลยนะคะตัวนี้แน่นๆตัวเมีย ห้องอยู่40,000ปลายน้องถ่ายก้นก่อน ดู
47,000 บาท
ห้องอยู่47,000ดูก้น
มูลหางวันนี้หอยงั้นนะ
ก้นนั้นนะ <laughs> ห้องอยู่47,000นะคะตัวนี้ น้องจะสูงประมาณ135บวกถึง140น้องน่าจะได้อยู่47,000นะคะตัวนี้ งามเลย ตัวได้ทำจ้ะตัวนี้มันก็ นี่จะได้ค่ะ ตัวนี้ห้องอยู่37,000ตัวนี้เปิดอยู่37,000นะคะตัวนี้ สีแดงก็จะเป็นสีแดงเข้มๆเลย สีแดงสวย37,000หายไปน้อยลูก 37,000นะคะตัวนี้ เนี่ยค่ะความสูงน้องจะอยู่ที่ประมาณนะคะ135บวกนะคะน้องกะประมาณ ตัวนี้ตัวหนึ่งนะคะตัวนี้เท่าไหร่ค่ะ ตัวนี้ห้องอยู่42,000 42,000นะคะตัวนี้ อะไรนะคะความสูงน้องประมาณตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ140ได้นะคะความสูงขึ้น140เป็นหัวโล้นนะคะหัวโล้นใส่เกินนางตัว นี่มันก่อน
ครับราคาเดียวกัน
เดี๋ยวไปนะลูก อ่ะอันนี้แหมตัวหนึ่งราคาเดียวกัน42,000ตัวนี้นะคะห้อง42,000เหมือนกันนะคะโอ้โหนะคะความสูงน้องอยู่ที่ประมาณน่ะพอๆกัน135บวก140เลย ตัวนี้นะคะ42,000ตัวนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้30,000
ตัวนี้ห้องอยู่30,000เป็นตัวแม่หมดเลยเนาะ
ครับตัวเมียหมด
ตัวเมียหมดเลย ตัวนี้ ห้องอยู่30,000อันนี้เป็นโซนงัวแดงโซนงัวงามนะคะอันนี้เป็นของ KP Farm เดี๋ยวใครได้เดี๋ยวน้องจะลงเบอร์โทรไปให้นะคะ KP Farm เนาะไอ้เนาะ เจ้าขอบคุณนะคะ อ่ะตัวนี้ของ ลุงจืนของป้าจืนนะคะห้องอยู่15,000ตัวเมีย15,000นี่ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ103 125บวก125บวกนะคะตัวนี้ รูปร่างสวย ตัวนี้แม่นกับพ่อ ตัวนี้แม่นกับ เดี๋ยวกันเด้อของป้าจืนมีกี่ตัวน่ะ
ผมก็เหลือตัวเดียวครับ
ตัวเดียวไง ลุงจืนเหลือหนึ่งตัวนะคะของป้าจืนเดี๋ยวน้องมาโทรทิ้งไว้ให้นะคะตัวใดจ้ะ
12,000ครับ
12,000ตัวผู้ นี่ตัวผู้นะคะอยู่ที่เมตรซาว ตัวผู้
16 เกิง
อันนี้ห้องอยู่16ครึ่งอันนี้ก็เป็นตัวผู้เหมือนกัน
อ้าวลุงทิพย์พอละลุงทิพย์แข็งตัวเดียวได้นะ
นี่ก็เป็นตัวผู้นะคะตัวนี้เพิ่นสูงประมาณ130บวก ตัวแรกป่ะ
แล้วสองตัว
เหลือสองตัวนะของป้าซิดเนาะ น้องของป้าโทมกำ
086
086
195
195
6216
6216เจ้าน้องเอาเบอร์โทรทิ้งไว้ให้นะคะ อันนี้จะเป็นโซนบรรยากาศทางด้านหลังนะคะด้านหลังเปิ้นก็จะเป็นวัว ที่เอาไว้บนหลังรถ เหมือนที่ลำปางนะคะวัว นี่เป็นวัวรุ่นน้อย งัวเปิ้นก็จะเอาไว้หลังรถนะคะเพราะตั้งหลังนี้มันจะมามีที่มัดให้นะคะเปิ้นก็จะเอางัวไว้ บนรถนะคะใครใครได้ก็คือ มาซื้อมาขายบนรถนะคะโอ้วันนี้โซนทางด้านหลัง วัวเยอะเหมือนกันนะคะ เราไม่ได้เดินมาหลายอาทิตย์อยู่ เยอะอยู่นะคะ เป็นวัวเมืองวัวไทย ใครที่เขาได้วัวก็เข้ามาดูได้นะคะวันนี้โซนทางด้านหลังวัวก็เยอะนะคะส่วนมากจะเป็นงัวไทยหรือว่างัวเมืองบ้านเฮาเนาะ อันนี้นะคะเนี่ยกำลังขึ้นดูวัวโตงัวอยู่ อันนี้งัวเมืองบ้านเฮานั่นเอง <laughs> โอ้วันนี้โซนทางด้านหลังวัวเยอะเลยเราไม่ได้เดินมาหลายอาทิตย์เลยนะคะตอนนี้ก็วัวเยอะเลย วัวเข้าเยอะแยะเลย ส่วนทางด้านหลังก็ยังมีวัวอยู่นะคะมีวัวเยอะแยะมากมายเลย เป็นวัวปูส่วนมากจะเป็นงัวปูแล้วก็งัว เมืองบ้านเฮานะคะ ใครที่ใครได้ก็เข้ามาดูมาชมได้นะคะ รถใหญ่รถน้อยโอ้โหวันนี้วัวโซนทางด้านหลังเยอะแยะ <laughs> ได้เนี่ย <laughs> โอ้วันนี้วัว วันนี้รถเยอะแล้วก็วัวก็เยอะนะคะวันนี้วัวเมืองหรือว่างัวปู บ้านเฮาเข้าเยอะแยะเลยจริงๆใครที่เข้ามาเดินแอวมาดูวัวก็อย่าลืมเดินมาโซนทางด้านหลังตัวนะคะเพิ่นก็จะมีงัวอยู่อันนี้เป็นวัวปูนะคะ เนี่ยเป็นวัวปูรูปทรงแบบนี้นะคะโซนทางด้านหลังนะคะ วัวปูนะคะแล้วก็จะเป็นงัวเมือง งัวเมืองบ้านเฮา เยอะเลย เดี๋ยวจะให้ดู รุ่นนี้ เนี่ยค่ะจะเป็นวัวรุ่นนี้ประมาณนี้ก็วัวปูวัวดอยนะคะตอนนี้ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืม เดินแอวโซนทางด้านหลังตัวนะคะ ของป้าป๊อก
แล้วแน่น้อง อันนี้ก็ขายละ
อันนี้
จ้ะ
นางเอก
เออนางเอกเออนางเอกมีตัวเดียวแต่ใหญ่
ป้าป๊อก <laughs> มีตัวเดียวของป้าป๊อก
เอาละ
อันนี้นะขายแล้วนะคะขายเท่าไหร่ป้าป๊อก
55,000
ขาย 5,000
มีป้นน้องของอัน
อันนี้ของป่ามด รุ่นของป่ามด
ครับ ตัวแม่ครับ
ตัวเมีย
7,500
ตัวนี้ห้องอยู่ 7,500 นะคะตัวนี้
ครับแต่สามตัวนี่ถูก
3ตัวรุ่นเล็ก
ตัว 14,000
3ตัวห้อง 14,000
ครับผมตัวปูหมด
3 ตัว 14,000มีเป็นตัวผู้หมดนะคะ
สามตัว14,000นี่ครับแดง
สามตัว14,000
กู้แดง
กู้แดงนี้
25,000ครับลุงถูกมาละ
ห้องอยู่คู่ 25,000ตัวแดงนี้
กู้แดงยังอยู่
คู่นี้ห้องอยู่25,000นะคะ
25,000
ตัวแม่เนาะ
ตัวแม่ครับผมบามันแดงตู้นี้25,000ลงมาละจาก 27,000
ตัวเมีย 25,000 <laughs>
กูไม่ลูกขายไปละ
โอเค
15,000
เหลือคอกนี้เนาะ เจ้าของปลามอดลุงมนนะคะเดี๋ยวน้องเอาเบอร์โทรลงไว้ให้นะคะ ไม่ลูกอะ
เอาไปใจแยก
เป็นแยกตัวนี้เนาะตัวนี้ห้องอยู่
อันนี้ปิดแม่ไหม
ปิดแม่เป็นแม่แยกนะคะ
ลูกมันเพิ่งมาขาย
ลูกมันตัวปูนกะ
เอาไปใจ
อ๋อไม่ใช่
ที่บ้าน
<laughs> ลูกมันมีบ้านอันนี้เป็นแยกแม่มานะคะ ห้องตัวใดจ้ะ22ห้องอยู่22,000นะคะตัวนี้สูง โป่งสูงนะคะตัวนี้ก็สูงที่ประมาณ140บวกถึง150นี่ได้นะคะ ในช่างมีกี่ตัว อ๋อปูตะกี้นี่เนาะ
กูน้อยตัว
ตัวปูในห้องตัวใดจ้ะ
น้อย10 ปลาย
ตัวนี้ห้องอยู่14,000เกิน14,500นะคะตัวปู ปูนี่ ตัวนี้จะสูงอยู่ที่ประมาณ130ของนายช่างดี นายช่างดีมี2ตัวนะคะเดี๋ยวน้องเอาเบอร์โทรนายช่างลงไว้ให้นะคะ อันนี้กูไม่ลูกกะ
เออหาลุงอย่า
กูไม่ลูกห้องตะไดลูกแก้ว
ห้อง40,000เลย
ห้อง40,000ลูกตัวเมียเนาะ
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียนี่ของลุงแก้วนะคะ แม่มันท้องแล้วกะ
ได้เข้า2 เดือนละ
แม่ท้องแล้วนะคะประมาณ2 เดือน
ใส่แล้วผ่านรอบแล้วมันแจ๋เลยนี่ ผ่านไป3 รอบขึ้นมานั่น
เป็น ผสมแล้วนะคะ ประมาณ2 เดือน ลูกตัวนี้เป็นตัวเมีย
ตัวเมียลูกตัวเมีย
ห้องตัวใดก็เปาะ
ห้อง40,000ครับ
ห้องอยู่40,000นะคะของ ลุงแก้วลุงแก้วมีคู่เดียวเนาะ จ้ะเดี๋ยวน้องเอาเบอร์โทรไว้ให้อ๋อแม่ซื้อแฮมตวง
25นี่ของเขา มันตัวนี้แกะ ผสมก่อนไม่2 วันอ่ะ
อ๋อ
ในนี่นุ่มเลย2 วัน
ตัวนี้ผสมแล้วเหมือนกันนะคะ ประมาณ2 เดือนตอนนี้ห้องอยู่
2 เดือนฝ่ายแล้ว
25,000กับเปาะ
ครับ
25,000ตัวนี้ห้องอยู่25,000ค่ะของลุงแก้ว เดี๋ยวน้องเอาเบอร์โทรลุงแก้วลงไว้ให้นะคะสนใจก็โทรติดต่อได้เลย
08
เบอร์อย่างจะ
081
081
561
561
5381
5381จากลุงแก้ว อันนี้ของลุงวินนะคะลุงวินสวินฟาร์มตัวนี้ห้องอยู่29,000ผสมแล้วเนาะ
ครับผสมจะได้สองรอบวันที่14นะ
จะครบ2 รอบวันที่14นะคะคนห้องอยู่29,000พ่อวินสวินฟาร์ม ที่น้องสูงประมาณ135บวก ตัวนี้มันก็ ตัวเล่ ชาโลเล่ตัวนี้ห้องอยู่20,000ตัวเมีย อ้วนๆเลย เนี่ย มีสองตัวก็เจ้า
สองตัวเข้าเนี่ย
จ้าเป็นมีสองตัวของพ่อวินสวินฟ้าแม่น้องเอาเบอร์โทรลงไว้ให้เนาะ ของอ้ายบุญธรรม
ตัวนี้11 กึ่งครับ
เท่าไหร่ก็
โอ้โมดัง
<laughs> อ๋อตั้งแต่ก็
11,500
อ๋ออยู่11,500เป็นตัวผู้นะคะ ตัวผู้11,500
บิดปัตเตอร์
หนึ่งตัวมีสองสีนะคะสองสีอันนี้ร้อนอยู่ไหน ขายแล้ว
ครับ
ตัวนี้ขายไปแล้ว 11กึ่ง
27 นี่27,000
กู้27,000เป็นตัวปูนะคะ คู่27,000
อันนี้ตัว12กึ่ง
อันนี้ตัว12กึ่ง12,500นะคะตัวนี้ ตัวละ12,500 12,500นะคะตัวนี้ น้องจะสูงประมาณเมตร10เมตร20นะคะ นี่แหละ
เดียวกันตัว12กึ่ง
ตัว12กึ่งเหมือนกันนะคะตัวนี้ เป็นตัวผู้รุ่นนี้ห้องอยู่12,500นะคะ อันนี้มันเนาะ
อันนี้ของงง
โอเค นี่ของไอ้บุญธรรมก็มีโซนงัวปูนะคะ สนใจก็โทรติดต่อไอ้บุญธรรมนะคะ อันนี้คู่แม่ลูกของป้านงป้านห้องอยู่21,000ลูกเป็นตัวผู้นะคะ ลูกตัวผู้ ห้องอยู่21,000
มันราคาตัว
ตัวนี้แม่นก่อของนงอ่ะ
ไอ้ดำนั่นราคาจะแล้ว
อันนี้แฮมตัวนึงนี่เป็นตัวเมีย
เปิ้ลเอามาขายปะ
ของน้องตัวแม่นี่เหรอ ตัวนี้ห้องอยู่29นะคะ ตัวนี้29ตัวนี้สูงอยู่ที่ประมาณ130บวกนะคะ ประมาณ130บวก สามตัว สามตัว มีสามตัวนะคะ มีสามตัวนะป้าเนาะ <laughs> เป็นยุงอันนี้งัวอยู่ ของป้านงนะคะ เดี๋ยวน้องเอาเบอร์โทรลงไปให้นะคะ
1,500
ห้อง11,500
11,500
ตัวปูตัวปู ตัวผู้นะคะ500มีกี่ตัววะเนี่ย
กูไม่ลูก
เฮ้ย โอ้ยวะ คู่แม่ลูกห้องอยู่28,000ลูกตัวเมีย ลูกตัวเมียนะคะตัวนี้ ลูกตัวเมีย28,000นะคะตัวนี้ คู่แม่ลูก ลูกตัวแม่ห้องอยู่28,000น่าจะลูกแรกก่อน
43,000ลูก KF31
คู่แม่ลูกเหมือนกันแหละ
กูไม่ลูก
คู่แม่ลูกค่ะห้องอยู่คู่43,000ลูก KF31 ตัวนี้เป็นลูกของ KF31 นะคะ ตัวแม่ ลูกเป็นตัวเมียนะคะ ลูกเป็นตัวเมีย อันนี้แม่เปิดห้องอยู่กู้43,000 นี่ของปลาเก้งนะคะเดี๋ยวน้องเอาลงเบอร์โทรลงไว้ให้นะคะปลาเก้ง